สวัสดีครับทุกคนที่ช่อง View WaChiMali Channel ครับผมวันนี้เราจะพากันไปที่ไหนนะ
วัดหลวงพ่อรวยครับ
วัดหลวงพ่อรวยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เราก็มาถึงวัดหลวงพ่อรวยหรือว่าวัดตะโกแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นที่จอดรถครับฝากรถมีตรงฝากรถตรงนู้นตรงนี้อีกแล้วก็มีเยอะเลยครับผมตรงนี้ฝากรถก็40 บาทครับก็ฝากรถก็ แล้วก็มาทำบุญกันเนาะทำด้วยใจนะครับ เท่าไหร่ก็ไม่สนขอแค่เรามาด้วยใจพอเราไปดู สถานที่กันครับเดี๋ยวเราเดินไปจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้น เราอยู่ตรงนี้แล้วต้องเดินไปตรงนู้นโอเคครับไปกันเลยครับผมก่อนจะเข้าไปครับเราต้องสวมแมสนะครับผมเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ Social Distancing อะไรสักอย่าง นะครับผมก็ต้องใส่แมสครับผมแล้วก็ต้องนี่ ช่างกล้องครับ โอ้โหก่อนเข้าต้องถ่ายรูปก่อนแล้วก็ใส่แมสนะครับผมคำเมื่อกี้คน เจ้าของที่จอดรถเขาบอกว่าให้เข้าทางนี้ได้ครับเข้าทางนี้นะครับผม ตรงนี้ ให้เข้าทางนี้ผ่านทางนี้นะครับผม ก็จะเข้าได้สองทางน่า จะใช่นะครับ งั้นเรา เดินไปที่วัดกันเลยครับผม โซนด้านนอกวัดนะครับเป็นโซนขายของกินแล้วก็ขายของเรียกว่าอะไรเหรียญพวกเหรียญพวกสร้อยนะครับผมเป็นประมาณร้านแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ที่ผมนั่งครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดาหมูน้ำตกชามละ25 บาทครับผมแล้วก็จะมีให้มานั่งกินพวกผมก็ซื้อลูกชิ้นมา <laughs> รองท้องแล้วก็น้องก็ซื้อ
หมูครับ
หมูปิ้งประมาณ6ไม้แล้วก็ ข้าวเหนียว2ห่อ น้องว่าซื้อรองท้องก่อนกินรองท้องก่อนนะเดี๋ยวเรามารอ รองท้องด้วยก๋วยเตี๋ยวคนละชามเหมือนครับก่อนเข้าไปในวัด ก็ตอนนี้ครับเรากำลังต่อแถวเข้าไปในที่สักการะนะครับผมเรียกว่าโบสถ์หรือที่สักการะหรืออุโบสถผมก็ไม่รู้นะครับแต่จะเป็นที่สักการะที่ทุกคนเนี่ยนี่ครับต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะครับผม ต้องถอดรองเท้าเพื่อเดินเข้าไปแต่ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงจุดที่เดินเข้าไปแล้วนะครับผม ตรงนี้ ใกล้ถึงแล้วครับแต่ว่า ก็คนเยอะพอสมควรครับผมสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ผมมานะครับผมใครที่อยากมาก็แนะนำเป็นวันธรรมดานะครับหรือวันหยุดนะครับฤกษ์หรือว่าลางานมาก็ได้นะครับผมถ้าใครอยากมา แล้วเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่อ
ทางเขาจะมีจุดคัดกรองนะครับผมตรงนี้ ก็จะมีตรงเจลล้างมือให้สำหรับคนที่เข้ามานะครับผมอันนี้คือบรรยากาศด้านในนะครับผมคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะ ถวายปัจจัยแล้วก็นำดอกไม้ไปสักการะนะครับผมตรงนี้เลย ได้ดอกไม้มาแล้วครับคุณผู้ชม
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูก
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ด้านบนของพระมหาเจดีย์นะครับผมของวัดหลวงพ่อรวยนะครับผมหรือวัดอะไรนะวัดตะโกเนาะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ต่อแถวเข้าแถวต่อคิวเพื่อตีระฆังครับผมด้านบนก็จะมีให้เคาะระฆังสี่ทิศนะครับแล้วก็มีข้างใน นี้จะให้เดินเวียนเทียนสามรอบนะครับผมตามบรรยากาศที่เพิ่งอินเสิร์ตไปเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราจะมา ต่อแถวเคาะระฆังกันอันนี้เพิ่งระฆังใบแรกนะครับผม
เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสูง ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
เราก็ได้ตีระฆังครบ3ระฆัง4ระฆังเรียบร้อยต่อไป เราจะไปไหนดี ถัดออกมาจากเจดีย์นะครับผมจะเป็นเหมือนศาลาไม้นะครับผมศาลาไม้สองหลังมีหลังนี้ แล้วก็อีกหลังหนึ่งนะครับผมเป็นศาลาไม้เขียนว่า90 ปีหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นเหมือนมาถวายสังฆทานนะครับผมเป็นที่มาถวายสังฆทานแล้วก็จะมี น้องๆเด็กๆนั่งเล่นดนตรีไทยฝั่งนู้นนะครับผม และตรงกลางก็จะเป็นน้ำแล้วก็มีกำแพงเป็นรูปพญานาค2ตนนะครับผม ทางซ้ายแล้วก็ข้างขวาครับ
หลวงพ่ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
ถัดออกมาจากศาลา 90 ปีหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นโบสถ์นะครับผมโบสถ์แล้วก็มีซุ้มประตูทางเข้าสองข้างนะครับผมมีข้างซ้าย สังลบข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับผมเป็นโบสถ์ซุ้มประตูทางเข้าแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ตรงกับ วันอาทิตย์ที่ 25 นะครับผมจะมีคนมาถวาย
ใจโซโซ
มาทอดถวายอะไรสักอย่าง
กราบหลวงพ่อ
อ่านตามป้ายเมื่อกี้อะไรครับผมแล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็นโบสถ์ตรงนี้ครับ
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจน
ครับแล้วจุดนี้ก็คือจุดไอ้อะไรรับของเหรียญสิ่งสิริมงคลใช่ไหมเช่าของสิริมงคลเนาะตรงนี้ครับตรงนี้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 เลยแล้วใครที่อยากมาเช่าของสิริมงคลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพวกเหรียญพวกสร้อยคอก็มาเช่าก่อนกลับได้นะครับพวกรูปภาพนี้ก็สำหรับวันนี้
ขอพรหลวงพ่อ เช่า
เราขอจบไปด้วย
อาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
กับ คลิป วัดหลวงพ่อรวย ยกอกอึบ
สานต่อ
พบกันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย